เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่หลงเข้ามาดู เกมนี้ด้วยนะครับ เกมนี้ชื่อว่า SMC นะครับหรือว่า Super Mecha Champion เนาะเป็นเกมแนว Battle Royale นะครับ แต่ว่าจะ พิเศษกว่า Battle Royale ปกติตรงที่ว่าเกมนี้สามารถขึ้นหุ่นได้นะครับ เป็นออกแนวไซไฟนิดนึงเนาะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เทคนิคแล้วก็ อุปกรณ์คร่าวๆ อย่างคร่าวๆในเกมนะครับ ว่าแบบมีอะไรมั่งนะครับสำหรับมือใหม่เนาะรวมไปถึงการซื้อของหรือว่าของใน shop เนี่ยที่จำเป็นสำหรับมือใหม่นะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ของใน shop ที่เราจำเป็นต้องซื้อกันก่อนครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยอย่างแรกเลยคือเขาจะมี สิ่งที่เรียกว่า Pilot นะครับ Pilot เนี่ยก็คือเป็นเหมือนตัวละครที่เราสามารถเลือกเพื่อเอาเข้าไปเล่นในเกมได้นะครับ โดย Pilot แต่ละคนเนี่ยก็จะมี skill ตัวเองด้วยนะครับ เป็น skill เป็นของตัวเองก็คือ skill ไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งการที่จะได้ Pilot แต่ละคนมาเนี่ย มีอยู่หลักๆก็คือ 2 วิธีครับ วิธีแรกคือคุณต้องใช้เงินเติมนะครับ ก็คือคริสตัลสีเหลืองเนี่ย นะใช้เงินเติมในการ ซื้อ Pilot ที่เรายังไม่มีนะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้ของรักนะครับ หรือว่าเป็นของขวัญประจำตัวของ Pilot นั่นเองนะครับ ซึ่ง ของขวัญประจำตัวนี้เนี่ยจะสามารถซื้อได้จากใน shop เท่านั้นนะครับ รวมไปถึงถ้าไม่ได้จากการซื้อใน shop เนี่ยอาจจะได้จาก อีเวนต์หรือว่าเป็น พวกกิจกรรมบางอย่างนะครับ แต่ว่านานๆทีก็จะมาครับเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นที่จะได้แน่ๆเลยเนี่ยจะอยู่ใน shop นะครับ โดยไอเทมดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ของไอเทมนะครับ แล้วก็ ให้เราดูในแถวที่3ครับ จะมีคำว่า Exclusive Choice Pack อยู่นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับเดี๋ยวผมซื้อให้ดูสักกล่องนึงแล้วกันเนาะ ในกล่องนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ต่อสัปดาห์เนี่ยซื้อจำกัดแค่ 4 กล่องเท่านั้นนะครับ แล้วถามว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะ ทำยังไงกับมันต่อครับ ก็คือเราอาจจะมาที่คลังเก็บของเรานะครับ แล้วก็เนี่ยฮะ มาใช้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่องที่เอาไว้ให้เราเนี่ยเลือก ของรักของตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับ เพื่อใช้ในการซื้อนะครับอย่างของผมเนี่ย ตอนนี้ผมต้องการจะซื้อโมบิอุสนะครับ แต่ว่า เขายังไม่เปิดให้แลกนะครับ เพราะมันเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มันก็จะล็อกไว้นะครับ หมายความว่าผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็ อาจจะได้ตัวละครช้ากว่าผู้เล่นสายเติมประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ อย่างของ ตัว Nighthawk เนี่ยผมก็ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้จะแลกนะครับ วิธีการแลกก็คือเราต้องเก็บกล่อง Exclusive Choice Pack เนี่ยให้ครบ 30 กล่องนะครับ แล้วก็เราก็เลือก ไปที่ 30 นะแล้วเราก็กดแลกเลยนะครับ เราก็จะได้ตัวขนนกตัวนี้มา 30 อันนะครับ เมื่อได้มาแล้วเนี่ยก็สามารถมาซื้อ Pilot ที่เรายังไม่มีได้ตรงนี้เลยนะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าใช้ขนนกหรือว่าใช้คริสตัลนะครับ เราก็เลือกขนนกไปเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับ คนที่อยากได้ตัวละครโดยที่ไม่ต้องเติมนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยเก็บตังค์จากในเกมนะครับ เก็บตังค์ในเกมเนี่ยแล้วก็เอามาซื้อตัวของแพ็คใหญ่แพ็คนี้นะครับอย่าซื้อผิดนะไอแพ็คนี้เนี่ยเลือกไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแพ็คที่ใช้เหรียญซื้อเท่านั้นนะครับ ซื้อได้ 4 แพ็คต่อสัปดาห์นะครับ ก็เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ16 นะครับ ประมาณ 16 ก็เก็บประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ ก็จะได้ Pilot มาตัวหนึ่งเนาะก็ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่า ยังไงเนี่ย คุณก็จะได้ครบอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณเล่นเกมนี้ประจำนะครับ ผมการันตีเลยว่าประมาณ เล่นประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ถึงปีหรอกอาจจะสัก 3-4 เดือนเงี้ยก็จะได้ตัวละครที่คุณอยากเล่นแน่นอนนะครับ ในนี้เนาะโอเค ต่อมาเนี่ย เราจะมาพูดถึงไอเทมในเกมกันแล้วนะครับ ก็เริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือเป็นชุดเกราะนะครับชุดเกราะตัวนี้เนี่ยเราจะเจอได้ใน map นะครับ ซึ่งเกราะในเกมนี้เนี่ยจะมีอยู่ 3 สีด้วยกันครับ ก็คือมีสีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีม่วงครับ ซึ่งสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยมันก็จะต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์การป้องกันนะครับ แต่ว่าสีม่วงเนี่ยมันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือ เกราะม่วงเนี่ยถ้าเราเก็บแล้วนะครับ skill กลิ้งของเราเนี่ยปกติมันจะเป็น skill ติดตัวของตัวละครนะครับ ก็คือเราจะกลิ้งได้ 3 ทีนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีเกราะม่วงเนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปแบบการกลิ้งของเราเนี่ยกลายเป็นการ dash แทนนะครับ ซึ่งมันทำให้เร็วขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นด้วยนะ การที่เราจะ dash ได้เนี่ยเราจะไม่ต้องมีเกราะม่วงนะครับ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็คือเป็น เกราะขานะครับ เกราะขาเนี่ยความสามารถของมันก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเรานะครับ สีเขียวกับสีฟ้าเนี่ย แต่พอเราได้สีม่วงมาเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถกระโดดได้ 2 ชั้นนะครับ ซึ่งก็เป็น skill เฉพาะของเกราะขาม่วงนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่สามารถกระโดด 2 ชั้นได้นั่นเองเนาะยกเว้น skill Pilot ของเอโอรินะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหมวกนะครับ ซึ่งหมวกเนี่ย สีม่วงกับสีฟ้า หรือว่าสีเขียวสีม่วงสีฟ้าเนี่ยมันจะไม่ต่างกันครับ อันเนี้ยของสีม่วงจะไม่มีความสามารถพิเศษใดๆนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่ม การป้องกัน ของ damage ที่มาจากหุ่นนะครับ คือเกมนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเก็บ หมวกม่วงเนี่ยแล้วคุณ ถือใส่เกราะเขียวเนี่ยคุณจะโดน snipe ยิงเม็ดเดียวไม่ตายนะครับ ก็คือไอ้เกราะม่วงเนี่ยมันไม่ได้กัน damage จาก ปืนของ Pilot นะครับ หมวกของเกมนี้เนี่ยจะกัน damage จากหุ่นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณมี หมวกม่วงแต่คุณไม่ใส่เกราะเนี่ยคุณก็โดน snipe เม็ดเดียวร่วงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าไม่อยากโดนคนยิงร่วง หรือว่าไม่อยากโดน snipe ยิงจากระยะไกลร่วงตอนที่เราอยู่ล่างคนเนี่ยก็ให้หาเกราะม่วงมาใส่นะครับ แล้วก็ ส่วน หมวกม่วงเนี่ยมันจะป้องกันเฉพาะ damage ของหุ่นเนาะส่วนเกราะขาเนี่ยก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ก็คือถ้าไม่มีเนี่ยก็จะวิ่งอืดมากๆนะครับ แต่ว่าถ้ามี เกราะขาเนี่ยก็จะวิ่งเร็ว แล้วก็ถ้าเป็นสีม่วงก็จะกระโดดได้ 2 ชั้นนั่นเองเนาะนี่ก็สรุปคร่าวๆนะครับ ส่วน item เนี่ยผมจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับ จะพูดแค่บางอันที่มันสำคัญเท่านั้นนะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ยที่เราจำเป็นต้องมีในเกมนี้นะครับ ก็คือ Recharger ครับ ไอเม็ดสีม่วงไอสีม่วงอะไรล่ะไอเม็ดสีฟ้าๆอันนี้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับการเร่งเปอร์เซ็นต์หุ่นนะครับ เวลาเราเข้าไปใน map เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะมีแถบการเลือกหุ่นอยู่ใกล้ๆกับหลอดเลือดนะครับ ซึ่งไอแถบตัวนี้นี่แหละครับสามารถเพิ่มขึ้นได้โดยเรากด Recharger นะครับไอตัวนี้เนี่ยหาได้จากไหนก็หาได้จาก map ทั่วไปเลยครับตาม map ทั่วไปเลยเป็น item ที่ drop ตาม map นะครับหรือตาม airdrop ก็แล้วแต่นะ ซึ่ง นอกจากมันจะช่วยเร่งให้เราได้หุ่นเร็วขึ้นแล้วเนี่ยตอนเริ่มแรกนะครับ มันยังช่วยในการถ้าเกิดว่าหุ่นเราแตกเนี่ย เราสามารถใช้ Recharger เนี่ยเพื่อลดระยะเวลา cooldown การขึ้นหุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสำคัญของ Recharger เนาะ ต่อมาก็จะเป็น Mecha Reset Unit นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนถ้าเป็นของภาษาไทยเราเรียกกันเล่นๆก็น่าจะเป็นพวกวงแหวนเปลี่ยนหุ่นนะครับที่เปลี่ยนหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งในเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนหุ่นได้ 1 ตัวต่อเกมนะครับ ก็คือสมมติว่า ผมเล่น Firefox อย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่ถูกใจผมอยากเล่นตัวอื่นอะไรเงี้ยผมก็สามารถเดินไปหาที่เปลี่ยนหุ่นเนี่ยเพื่อมาเปลี่ยนหุ่น ไปขึ้นหุ่นเป็นตัวใหม่ได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่สามารถใช้ได้หลังจาก end time นะครับหมายถึงว่าถ้าหุ่นเราแตกแล้วนะ โอเค ต่อมาครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างสุดท้ายแล้วที่ผมจะพูดในนี้ก็คือ ไอเนี้ยครับ มันเป็นเหมือน ที่ ฮิวเลือด ขนาดย่อมนะครับ ผมเรียกแมงมุมแล้วกันมันคล้ายแมงมุมเนาะ แมงมุมเนี่ยไอแมงมุมฟ้าเนี่ย มันจะต่างจากที่ซ่อม 2 อันนี้ตรงที่ว่าที่ซ่อม 2 อันนี้เนี่ยหลังจากเรากดใช้ปุ๊บ มันจะฮิวให้ทันทีเลยนะครับ ก็คือสมมติว่าผมใช้ repair อันเล็กเนี่ย มันก็ฮิวให้ประมาณ 300-400 หน่วยเนาะ ส่วน repair ใหญ่เนี่ยก็ 2,000 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของไอ้แมงมุมสีฟ้าตัวนี้เนี่ย เวลาเรากดปุ๊บนะครับ มันจะไม่ได้รีเลือดให้เราทันทีนะครับ แต่มันจะค่อยๆรีนะครับ10หน่วยต่อวินาทีนะครับ เป็นเวลาประมาณ 2 นาที หรือประมาณ 1 นาทีเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจเนาะ ซึ่ง มันก็ค่อนข้าง ไม่ได้ฮิวแรงอะไรนะครับ แต่ว่าความสำคัญของอันนี้เนี่ยในหลายๆแมตช์เนี่ย pro player เขาจะเลือกใช้ตัวนี้ก่อนที่เราจะใช้ repair ใหญ่นะครับ หรือว่า repair เล็กก็ตามแต่เนาะ เพราะว่า เวลาโดน damage เนี่ย นอกจากตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้เรา regen เลือดแล้วเนี่ย มันยังเป็นอะไรที่มันหาง่ายมากๆเลยนะครับทำให้บางทีเนี่ยเราโดน damage ไม่ถึงหลักพันอ่ะ เออเราก็สามารถใช้ตัวเนี้ยเพื่อทำให้เลือดเราเต็มได้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันก็ค่อนข้างประหยัดแล้วก็ คุ้มกว่านะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้า ถ้าคุณเล่นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีที่ซ่อมใหญ่หรือว่าที่ซ่อมเล็กไม่เพียงพอเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ มันมีประโยชน์เหมือนกันนะ พยายามฝึกใช้ตัวนี้ให้ติดเป็นนิสัยก่อนนะครับ แล้วแบบจังหวะสำคัญที่เรา รู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้ฮิวใหญ่ฮิวเล็กอะไรเงี้ยเราถึงค่อยไปกดนะครับ ถ้าโดน damage นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ให้ใช้แมงมุมไปก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็หมดแล้วในส่วนของ ไอเทมนะครับ ส่วนในส่วนของปืนเนี่ย อันนี้คุณสามารถเลือกใช้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าปืนไหนเนี่ยมันเข้ากับคุณหรือมันเก่งที่สุดนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำปืนหนึ่งแล้วกัน เป็นปืนที่ผมแนะนำว่าอันเนี้ยควรจะมีทุกตานะครับ เป็นปืนที่เก่งที่สุดในเกมแล้วก็ เป็นปืนที่ควรจะมีติดไว้กับตัว ถ้าสมมติว่าเราเล่นทีมเนี่ยก็ควรจะมีติดไว้กับตัวทั้ง3คนเลยนะครับ ก็คือปืนนี้ครับ Cannon Ion นะครับ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาไม่เจอฮะนี่เจอแล้วIon Cannon นะครับ ปืนนี้นะรูปทรงปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นปืนสีฟ้าๆขาวๆนะครับ ไอ้ปืนนี้เนี่ยมันเรียกง่ายว่าเป็นปืน snipe แบบชาร์จนะครับ ซึ่ง damage ของมันเนี่ย ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงคนหรือยิงหุ่นก็ตามนะครับ ยิงคนเนี่ยถ้าคุณไม่มีเกราะม่วงเนี่ยโดนหัวเม็ดเดียวตายนะครับ ส่วนยิงหุ่นเนี่ยเม็ดละ700-800นะครับ โดนหัวหุ่นอาจจะ crit แตกแล้วขยับไปถึง 1,100เลยนะครับ 1,100 1,200นะ อันนี้ยังไม่รวมพวก skill ของตัวละครบางตัวที่มันบวก damage ด้วยนะ ถือว่าเป็นปืนหนึ่งที่แรงโคตรๆเลยนะครับ แล้วก็ damage ของมันเนี่ยนอกจากจะแรงแล้วเนี่ยวงระเบิดหรือว่าวง AOE ของมันเนี่ยยังกว้างอีกด้วยนะครับ ก็คือยิงลงพื้นเนี่ยยังโดนศัตรูได้เลยนะครับ ดังนั้นเป็นปืนเดียวในเกมเลยที่ผมแนะนำว่า ถ้าคุณเล่นเกมนี้คุณจำเป็นต้องมีปืนนี้นะครับ ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆเนี่ยค่อยคิดว่าจะเอาปืนอะไรมาทดแทนนะครับ แต่ว่าถ้าหาได้หรือว่า มีเวลาว่างในการฟาร์มเนี่ยผมแนะนำว่าต้องหาปืนนี้มาติดกระเป๋าให้ได้นะครับ เป็นปืนที่แรงมากๆนะครับ อย่างอื่นอย่างพวกปืนนี้ก็แล้วแต่จะใช้ตามอัธยาศัยนะครับ ผมไม่ได้ บังคับนะ แต่ว่าอันนี้แค่แนะนำว่าถ้าเป็นไอออนเนี่ยมันควรจะมีติดกระเป๋าไว้นะครับ โอเคก็หลักๆก็หมดแล้วครับสำหรับปืน ไอเทมเนาะที่มือใหม่ควรจะรู้ว่าควรจะมีใช้นะครับ โอเคต่อมาเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ skill Pilot เนาะ skill Pilot เนี่ยก็คือเป็น skill ของนักขับแต่ละคนนะครับ ว่ามี skill อะไรบ้างอย่างของผมจะยกตัวอย่างแล้วกันอย่างของหนิงเนี่ย skill Pilot ของนางก็คือ ไม่ใช่ skill Pilot ของนางก็คืออันนี้ครับเมื่อนางโดนยิงเนี่ยเมื่อหนิงโดนยิงเนี่ย มันจะระบุตำแหน่งของผู้ยิงนะครับเป็นเวลา3วินาทีเนาะที่เลเวล2ที่ผมมีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเลเวล6เนี่ยก็จะ มี จุดสี เหลืองๆลอยขึ้นมาใน map นะครับว่าศัตรูที่ยิงเราเนี่ยยิงมาจากทิศไหนนะครับเป็นเวลา5วินะครับ ซึ่งหนิงเนี่ยเป็นนักขับที่เขาแจกฟรีตอนที่คุณสมัครนะครับ เป็น skill ที่ผมไม่แนะนำให้อัพนะครับเป็น skill ที่ไม่มีประโยชน์ในเกมนะตอนนี้นะเพราะว่า มันจะระบุตำแหน่งได้เนี่ยเฉพาะคนที่ยิงมาเท่านั้นนะครับจะไม่สามารถ ระบุตำแหน่งของ จะไม่สามารถระบุตำแหน่งของหุ่นที่ยิงเราได้นะ ดังนั้นก็เกมนี้มันเป็นเกมที่ไม่เหมือน PUBG นะครับ ส่วนมากเนี่ยคนเขาจะขึ้นหุ่นกันเนาะ ดังนั้น การที่คุณเอาตัวละครที่เป็น pilot ของเราเนี่ยไปรับ damage จากหุ่นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายต่อการตายสูงนะครับ ดังนั้นผมไม่แนะนำว่า ให้อัพ skill ตัวละครของหนิงนะครับ อันนี้ก็เป็น จุดควรระวังเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเขาเป็นลูกรักแหละ เขามี skin เยอะนะครับ <laughs> skin แต่ละนี้อย่างสวยเลยนะแต่ skill pilot ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ไม่แนะนำนะ มาดูต่อมาครับ ควบคู่กันเลยก็คือรอมนะครับ รอมเนี่ยเขาจะแจกฟรีเหมือนกันเนาะ ให้เราเลือกได้ว่าเราจะเอาหนิงหรือว่าเอารอมนะครับ ตอนสมัครใหม่เนาะ ซึ่ง skill pilot ของรอมเนี่ยก็คือเมื่อเราฆ่า ศัตรูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฆ่า pilot ด้วยกันเอง หรือว่ายิงหุ่นแตกเนี่ยรอมจะได้รับ shield มานะครับ ซึ่ง shield ที่ได้มาเนี่ยอยู่ที่ 70 หน่วยที่เวล 6 นะครับ เป็นเวลา 3 นาทีเนาะ ซึ่งถือว่านานมากๆเลยนะครับสำหรับการ fight หรือว่าการบวกนะ ดังนั้นเนี่ยรอมเนี่ยเป็น pilot ตัวหนึ่งที่ skill pilot ค่อนข้างเก่งมากครับ ถ้าใครที่เลือกรอมมาในช่วงแรกเนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้อัพ skill รอมมาเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะ ในส่วนของ pilot คนอื่นเนี่ยผมก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับ โดย skill pilot เนี่ยสามารถอัพได้โดยการใช้สมุดสีฟ้านะสมุดอัพ skill สีฟ้าเนาะเนี่ยอันนี้นะครับเนี่ย เห็นไหม ไอ้สมุดอันนี้เนี่ยหาได้จากหลาย ๆ แห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราได้ pilot มาเนี่ย pilot เราจะได้ประมาณเวล2นะครับ ซึ่งการเอา pilot ไปเล่นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะอัพเลเวล pilot เนาะ พอ level up เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้พวกสมุดอัพ skill มานะครับ อันนี้แหละก็เอามาไว้อัพ skill ของ pilot เราได้นะครับ อันในส่วนต่อมาเนี่ยอันนี้จะเป็น skill พ่วงนะครับ เป็น skill ของหุ่นนะ จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็น skill หุ่นหรอก มันเป็นเหมือนกับ skill ของ pilot อีก skill นึงกันแหละ แต่ว่า skill นี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่ง skill ตัวนี้เนี่ยอย่างของหนึ่งที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยนะครับเพิ่มเลือดให้กับหุ่นเราเนี่ย210 หน่วยนะครับที่เวล6เนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปศึกษากันเองได้นะครับ ว่าจะใช้ skill อะไรนะครับ หรือว่าใช้ pilot ตัวไหนเพื่อที่จะเอา skill มานะครับ ซึ่ง skill พวกนี้จะปลดหลังจากที่เรามี pilot แล้วนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมไม่มีไนท์ฮอกใช่ไหมเนี่ยผมก็จะไม่ปลด skill นี้นะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ skill ก็มี 2 อันนะครับ สมุด skill หาได้จากการอัพเลเวลตัวละครเท่านั้นเอง นะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ ผมพยายามอยากจะให้ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะความรู้ทั้งหมดที่ควรจะมีนะครับ เพื่อให้เราเล่นเกมนี้ได้สนุกขึ้นแล้วก็เข้าใจ กิมมิคของเกมมากขึ้นเนาะโอเค แล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วก็คือในตัวเกมนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบขึ้นให้นะครับ ก็คือในส่วนของ Ace Time นะครับ คือเกมนี้เนี่ยเขาจะอนุญาตให้เราสามารถเรียกหุ่นได้ เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีจำกัดเลย แต่ว่าทุกครั้งที่หุ่นเราแตกแล้วเราเรียกใหม่เนี่ยเวลาการ cooldown มันก็จะนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า มันจะมีอยู่กรณีหนึ่งเป็นกรณีช่วงท้ายๆเกมนะครับ ก็คือวงบีบช่วงแบบวงบีบท้ายๆแล้ว มันจะมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมานะครับ มันจะเขียนว่า Ace Time นะครับ Ace Time เนี่ยมันเป็นตอนที่ หลังจากเราหุ่นแตก ถ้าเราหลังหุ่นแตกหลังจาก Ace Time เนี่ยเราจะไม่สามารถเรียกหุ่นได้ใหม่อีกแล้วนะครับ ก็คือหุ่นเราก็จะแตกไปเลยนะครับ เป็นตอนที่ผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยไม่ทันระวังตัวนะครับ ก็ ในช่วงใกล้ๆจะ วงใกล้ๆจะวงท้ายเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยรักษาหุ่นแล้วก็ เช็คเวลาใน map นิดนึงนะครับ Ace Time เนี่ยจะปรากฏหลังจากที่วง เกือบท้ายๆเนี่ยเริ่มบีบนะครับจนเหลือเวลา 30 วินะครับมันจะขึ้นว่า Ace Time โชว์บนหน้าจอเราเลยนะครับเดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้ดูเนาะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยไอเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาตอนเราบวกครับแล้วเราไม่ทันสังเกตว่า Ace Time มันขึ้นมาแล้วอะไรพวกนี้เนาะทำให้เรา ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะขึ้นตอนไหนนะหรือว่าเราไม่ได้ทันสังเกตเนี่ยเราสามารถเช็คได้อีกทีหนึ่งหลังจากที่ว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับพอมันขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า Ace Time เล็กๆอยู่แปะอยู่ตรงแผนที่นะครับหลังจากมันขึ้นป้ายใหญ่มาแล้วนะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเช็คตรง map ข้างๆบนซ้ายของหน้าจอเราได้เลยนะครับว่ามันเข้าช่วง Ace Time หรือยังเนาะเพราะถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยหลังจากหุ่นเราแตกเนี่ยเราจะไม่สามารถเรียกหุ่นได้ใหม่นะครับไม่สามารถใช้ Recharger ได้ไม่สามารถใช้ที่เปลี่ยนหุ่นได้เนาะ รวมไปถึงมันก็จะมีกลยุทธ์ที่ว่าสมมติว่าเรา นั่งแอบอยู่หลังจาก Ace Time เนี่ยเราสามารถใช้ไอออนเนี่ยเพื่อยิงหุ่นศัตรูให้แตก ในตอนที่มันเข้าสู่ช่วง Ace Time ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นการ ปิดผนึกการขึ้นหุ่นของ pilot คนอื่นเนี่ยเป็นการถาวรจนกว่าจะจบ map เลยนะครับมันก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะของเราให้เราชนะเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ อะไรประมาณนั้นเนาะก็ หลักๆก็หมดแล้วครับอ้อ ยังไม่หมดสิมีอีกอย่างหนึ่งเนาะน่าจะมีในเรื่องของอันนี้นะครับมีเพื่อนๆถามผมมาบ่อยมากเลยว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ตังค์เยอะๆอ่ะผมหาตังค์ยังไงดีในเกมนี้นะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่าในการหาตังค์ในเกมนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 วิธีนะครับ แต่ว่าวิธีหลักๆที่เราจะต้องหาตังค์จากในเกมได้เนี่ย ก็คือ เนี่ยครับมันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่าใน1สัปดาห์เนี่ยมันจะ บังคับแค่จำกัดเหรียญแค่ 4,000 เหรียญเท่านั้นต่อสัปดาห์นะครับก็คือไอเหรียญตัวนี้หาได้จากการที่เราไปเล่นในเกมทำให้ว่าจะเล่นโหมดไหนก็ตามแต่เนี่ยเอ้ยไม่สิต้องบอกว่าไม่ว่าจะเล่นโหมด Battle Royale หรือว่าเล่นโหมดทีมปะทะศึกเนี่ย เราจะได้เงินมานะครับเราจะได้เงินจากการจบด่านเนี่ยมาจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจำกัดอยู่ที่ 4,000 เหรียญต่อสัปดาห์นะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยได้จาก quest ประจำวันครับ quest ประจำวันตรงนี้เนี่ยมันก็จะ ให้เหรียญเราด้วยนะครับว่าเราจะได้เหรียญเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะก็เป็น2ทางที่จะได้เหรียญนะครับส่วนทางที่3เนี่ยจะเป็นแบบกิจกรรมแจกเหรียญฟรีนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนานๆจะมาทีนะครับประมาณ 5-6 เดือนอะมาครั้งหนึ่งอะเนี่ยอันนี้นะครับตอนนี้มันก็ยังมีอยู่เนาะถ้าใครมาเล่นช่วงนี้ก็ สามารถทำอันนี้ได้เลยครับมันแจก 20,000 เหรียญก็สามารถซื้อหุ่นได้ตัวหนึ่งพอดีเลยนะครับ ส่วนกิจกรรมนี้เนี่ยก็นานๆมาทีครับผมไม่แนะนำว่าให้รอนะครับให้เราเล่นก็เล่นปกติของเราไปนี่แหละถ้าเราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตังค์เราไม่ขึ้นแล้วในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไอเหรียญ ประจำสัปดาห์เนี่ยมันตันแล้วนะครับเราเล่นบ่อยจนมันครบแล้วเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกหุ่นเนี่ยก็อันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปแยกไปแล้วนั้นมันก็ยังใช้ได้อยู่ครับในคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าเกมแนวนี้มันไม่ค่อยเหมือนพวก MOBA ที่มัน patch ตัวละครมันต่างแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังถือว่า ถ้าใครที่มีเวลาก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ผมได้อธิบายพวก หุ่น skill หุ่นแล้วก็ เทคนิคหรือว่าอะไรหลายๆอย่างไว้ในคลิปนั้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างหรือว่าเดี๋ยว ยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้ครับ ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ววันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจฟังมาจนจบนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมนี้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ SMC ครับผม